คลิปนี้นะคะมาเจอเหรียญกับที่รับซื้อเข้ามาใหม่นะคะ เป็นเหรียญเงินล้วนๆเลยนะคะ ตอนนี้ป้านาถเน้นนะคะ ทุกคนเหรียญเงินค่ะเน้นเหรียญเงิน เพราะเหรียญธรรมดาปกติขายยากมากนะคะ ขายไม่ได้แล้วนะคะ ก็มาเป็นเหรียญเงิน เหรียญเงินนี่คือเหรียญเขา ถึงนักสะสมเหรียญจะไม่สะสมแต่เรามีค่ามีคุณค่าของโลหะที่เป็นเงินนะคะ โลหะที่ผลิตเหรียญนะคะ ผลิตมาจาก เงินแท้นะคะเขาก็มีราคามีค่าในตัว ถึงจะขายเป็นเหรียญไม่ได้ก็ ขายเป็นแร่เงินได้นะคะ เริ่มต้นนะคะมีเหรียญอันนี้อยู่นอกถุงบอกก่อนเลยเนาะอันนี้ก็อยู่นอกถุงเนี่ยเหรียญที่เขาก็ไม่มีตลับมา อันนี้ไม่แน่ใจว่าถึง1 บาทไหมไม่น่าจะถึง น่าจะอยู่ที่ประมาณ10 กรัม10 กรัมก็น่าจะได้ที่400 บาทโดยประมาณนะคะเหรียญ นี้จะ3 รอบนี่กี่กรัม22ไม่แน่ใจว่า22หรือ25 กรัม เพราะ เขาไม่ใช่บาทถ้าบาทหนึ่งอะ15 กรัมอันนี้น่าจะหนักกว่านะคะเหรียญที่ระลึกวาระ3 รอบในหลวงรัชกาลที่9พระชนมายุ3 รอบค่ะรับซื้อเหรียญละ500 บาทเนี่ยค่ะเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะคะจะมีวาระนี้วาระเดียวนะคะที่ยังขายได้อยู่วาระอื่นๆก็ไม่เท่าไหร่นะคะวาระนี้ขายได้3 รอบขายได้นะคะรับซื้อเหรียญละ500เงินจะไม่ใช่เงิน99นะคะเปอร์เซ็นต์เงินจะต่ำนิดนึงค่ะราคาก็จะนั่นแหละค่ะซื้อขายกันตามเปอร์เซ็นต์เงินถ้าเหรียญที่มีเปอร์เซ็นต์เงินสูงๆราคาก็จะดีหน่อย ก็จะมีอะไรอีก อันนี้รัชกาลที่9อ่ะดูอันนี้ดูเล็กๆน้อยๆอันนี้ดีกว่าเนี่ย อันนี้ น่าดูอันนี้หลายคนอาจจะ มองข้ามนะคะ เนี่ย หลายคนอาจจะมองข้ามที่ป้านาบอกว่าหลายคนอาจจะมองข้าม เพราะว่าเห็นดำๆแบบนี้ใช่ไหมคะคนก็คิดว่าอุ้ยดำไม่เก็บหรอกอาจจะไม่สนใจทิ้งเลยเนี่ยค่ะ นะคะอาจจะไม่สนใจอาจจะทิ้งเลย แล้วก็อย่างเงี้ย เขามาทำกระดุม เขามาเชื่อมห่วงทำกระดุม ก็คนถ้าเห็นอย่างนี้ก็เหมือนจะประมาณว่าชำรุดทิ้งเลยอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะอย่างนี้ เหรียญนี้ แต่นะคะแต่ทุกเหรียญที่อยู่ในมือไปนะเหรียญเงินทั้งสิ้นเลยนะคะเหรียญที่ผลิตมาจากเนื้อเงินทั้งหมดเลย อย่างเหรียญนี้นะคะเขาจะมีปีที่ผลิตเนื้อเงิน อันนี้1962เหรียญนี้นะคะ ตั้งแต่1964ลงไป ลงหรือขึ้นนั่นแหละ นะคะ จะเป็นเหรียญเงิน1964ลงสิเนาะ64 64 63 62 61ลงไปนะคะ เป็นเหรียญเงินค่ะ แล้วมาดูต่อค่ะว่าเหรียญไหนผลิตจากเนื้อเงินอีก